จิงเกอ
อ๋อ กุจีนั่งก่อนสิ
เป็นอะไรอ่ะ นั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียว ไม่สบายใจเหรอ
ก็นิดหน่อย
อ่ะช่างมันเถอะ มาคุยกันดีกว่า
อ๋อดื่มเหล้าก่อนอ๋อเอานิด ดื่มเลย
อ่ะมา อืม
บอกตามตรงนะ ข้าว่าประมุขเจียง ท่านปลงตกแล้ว
แล้วเจ้าล่ะ เจ้าคิดยังไง
ประมุขเจียงจะตั้งสำนักใหม่ นางต้องการให้ข้าไปด้วย เจ้าว่าประมุขเย่จะยอมไหม
ต้องยอมแน่
เพราะอะไร
เพราะใจของประมุขเยี่ยในตอนนี้ ไม่ได้อยู่ที่เจียงมั่นหง และไม่ได้อยู่ที่พวกเราสำนักดาวตก แล้วเจ้าล่ะ เจ้าคิดยังไง
ข้าเหรอ ข้าก็ลำบากใจอยู่ ว่าจะไปกับประมุขเจียง หรือว่าจะอยู่ที่นี่เหมือนเดิม
จิงเกอ เจ้าจะฟังคำเตือนจากเพื่อนสักคำไหม
ว่ามา
ไปจากสำนักดาวตกและไปจากเจียงมั่นหง เจ้าสามารถเป็นอิสระ ได้อย่างหยางฝานเขา
ให้ข้าเป็นเหมือนหยางฝานน่ะ
สองวันก่อนตอนที่พระอีกาไปบุกเส้าหลิน คนที่มาสู้กับหน้ากากเหล็กก็คือหยางฝาน
เอาอย่างหยางฝาน ข้าคงจะทำไม่ได้ ข้าไม่ได้ผ่าเผยขนาดนั้น
แต่ข้าไม่สนับสนุน ให้เจ้าอยู่กับเจียงมั่นหงต่อ เพราะว่า นางแค่หลอกใช้เจ้ามาตลอดสักวันที่นางได้คนมาแทนเจ้าแล้ว นางก็อาจถีบผัวเจ้าส่งไปโดยไม่สนใจใยดี และสนับสนุนเจ้าอีก แน่นอน ข้าก็ไม่สนับสนุนให้เจ้าอยู่สำนักดาวตก เพราะประมุขเยี่ยมาหาข้าอยู่หลายครั้ง ข้าดูออกว่าเขาน่าระแวงตัวเจ้าอยู่ไม่น้อย อีกอย่างที่สำคัญที่สุดเขามีความทะเยอทะยานสูง
ขอบใจที่เตือน ประมุขไม่ได้ทะเยอทะยาน ข้าแค่อยากเอาชนะพระกีกาเพื่อประสบความสำเร็จ
งั้นเจ้าดูถูกเขาเกินไป เขาไม่ได้ต้องการแค่นั้น เพราะว่าเขาอยากจะเป็น เจ้ายุทธภพ
เจ้ายุทธภพเหรอ แต่สำนักดาวตกมีกำลังไม่พอหรอก
เจ้าพูดถูกต้อง ถึงสำนักดาวตก ตอนนี้จะมีความสามารถไม่พอ แต่ประมุขเยี่ย ประมุขเยี่ยอยากเป็นเจ้ายุทธภพ วันนี้ตอนที่เขาถามข้าเรื่องเป็นเจ้ายุทธภพ ข้าก็ได้แต่ให้ข้อเสนอ อยากระวังตัว แต่ข้ารู้ว่าเขาไม่มีวันฟังคำเตือนของข้า ที่เขามาถามความเห็นข้า ก็แค่อยากทดสอบข้าเท่านั้น
แล้วเจ้าจะทำยังไง
ข้าเหรอ ข้าน่ะคงจะถอนตัวได้ยาก หลายวันมานี้ เขามาคุยกับข้าหลายครั้ง ข้าดูออกว่า ประมุขเยี่ยให้ความสำคัญกับข้ามาก ถ้าข้าตีจากเขาตอนนี้เขาต้องไม่ยอมแน่
ยินดีด้วย
เจ้าคิดว่านี่เป็นเรื่องดีอย่างนั้นเหรอ เจ้ายุทธภพ ตำแหน่งสูงสุดอันนี้ ทำวีรบุรุษต้องตายไปเท่าไหร่ วันใดที่เยี่ยหวนซานขึ้นเป็นเจ้ายุทธภพจริง สำนักดาวตกก็ไม่มีวันสงบสุขอีกต่อไปละ มีเจ้ายุทธภพคนหนึ่งก็จะต้องมีคนที่สองคนที่สาม จะลองคิดดูนะ ตำแหน่งนี้เนี่ย จะก่อเพศภายในยุทธภพมากมายสักแค่ไหน
แล้วเจ้าคิดจะทำยังไงต่อไป
เรื่องนี้ ทำให้ข้าลำบากใจจริงๆว่าไปแล้ว สำนักดาวตกก็สร้างข้ามา ข้าควรทำหน้าที่ให้เต็มตามกำลัง ถ้าสำนักดาวตกเปลี่ยนไป ข้าก็ไม่รับรองว่า ข้าจะไม่เปลี่ยนแปลง
เร็ว
ไอ้ขโมยอ่ะ
โอ้ยหนีเร็ว
เดี๋ยวเร็ว
โอ้ย
เออเร็ว
รอกันด้วยสิ
จริงสิเจ้าทำกับข้าวเป็นไหม
ไม่เป็น
นั่นสิ เจ้าทำให้เป็นหรอก
แต่เขาฝึกทำได้เนาะ
เจ้าเดียนะ
อืม เทียนฟู
เอ๊ะข้าวคุณหนู
นับจากวันนี้ไป งานทุกอย่างที่นี่ ให้ท่านช่วยดูแลแทน
เอ้ยคุณหนูมันจะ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 ได้ยังไงล่ะครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ท่านอยู่ที่นี่มาตั้งนาน
นานครับ
ทำไมข้าจะไม่เชื่อใจท่าน
แต่แต่คุณหนูครับ
ถือว่าข้าขอร้องนะ
คุณหนูแหมจะพูดอย่างนี้สิครับ เออ เอาเอาก็ได้เอาเอา
งั้นก็รบกวนท่านด้วย
อ่าครับ
ตกลงตามนี้นะ
ครับคุณหนู โอ้เอ้ย
ชิงเกอ ทำไมไม่เข้าไปล่ะ
เออเห็นเจ้าตั้งใจทำงานก็เลยไม่อยากรบกวนอ่ะข้ารอจะสั่งมาด้วย
ข้าน้อยเขาตัวก่อนนะครับอืม
เข้าไปนั่งข้างในนะ
อ่า
นั่งสิ
อ่า เออ ข้า มีอะไรจะให้เจ้าดู เดิมว่าจะใช้มันแสดงน้ำใจต่อเจ้า
นี่อะไรเหรอ
เจ้าไม่อยากเปิดดูเหรอ มันเป็นหลักฐานความเลวของข้า
ขอโทษนะข้าไม่มีอารมณ์จะดู
อ่า ซื่อๆช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเจ้าเน่ะ ความจริงใจของเจ้าทำให้ข้าซึ้งข้าเกลียดตัวเองมากเลย
ชินเกอ ช่วงที่ผ่านมาข้าอารมณ์ไม่ดี ถ้าไม่มีอะไรแล้ววันหลังก็คุยกันได้นะ
ก็ เจ้าเปิดดูสักหน่อยเถอะนะดูหน่อยนะ
ข้าว่าจะดื่มมากไปเอาไว้คุยกันวันหลังเถอะ
อ๋อข้าไม่ได้เมาหรอกเอามามารับไว้
นี่ ทำไมถึงต้องทรมานตัวเอง บอกมาว่าจะชอบใครกันแน่ ถ้าเจ้าเมาแล้วก็อย่ามากวนข้าจะไปซะ
อ๋อ อ๋อข้าขอโทษนะ ข้าไปละ
หยุด
คุณลอง
ข้าจะไปค่ายก้าวมังกร เพื่อขอให้พวกเขาเนี่ยช่วยตามหายางฟาน
อืมครับ
ข้าสนิทกับพวกเขาดี
อืม
พวกเขาจะต้องดูแลข้าเองและพวกเจ้าไม่ต้องห่วง
อืม
แล้วก็ข้าฝากหมู่ตึกให้พวกเจ้าดูแลด้วย
อ่าครับ คุณหนูเรื่องในบ้านนะท่านวางใจได้แต่ท่านต้องรีบไปรีบกลับมานะ
เถียนฝูเรื่องบัญชีทั้งหลายเนี่ยท่านกับเถียนลู่ต้องระวังให้มาก
ครับ เออ คุณหนูครับเดินทางระวังด้วยนะครับไปอย่างสบายใจได้
เออคุณหนูให้ข้าไปกับท่านดีไหม
อืม
ไม่ต้องแล้วนะ
อืม
จะเพิ่งหายเจ็บอยู่รักษาตัวที่บ้านเถอะ
อยู่ที่นี่แหละ
อืม คุณหนูคะเดินทางระวังนะข้าไปส่งท่านที่หน้าประตูดีกว่า
จ้ะ
โอ้
ไปด้วยกันนะ
อือฮึ
เราออกไปด้วยกัน
มีน้ำใจไปส่งอีก พรรคอีกาท้าทายเสาหลินอย่างนี้ขอถามไต้ซืออูซินว่าเหตุใดพวกมันจึงล่าถอยไปได้
การต่อสู้ในวันนั้นเซาหลินกับพรรคอีกาล้วนบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ถ้ายังสู้กันต่อไปก็มีแต่จะเจ็บตายด้วยกันทั้งคู่เพราะหน้ากากเหล็กไม่มั่นใจว่าจะชนะ ก็เลยถอยกลับไป
อ๋อ
เซาหลินเป็นถึงสำนักอันดับหนึ่งพระอีกายังสามารถต่อกรได้เห็นได้ว่าฝีมือของพวกมันไม่ธรรมดา
ดังนั้นสำนักในยุทธภพจะต้องสามัคคีกันร่วมกันกำจัดพรรคอีกาให้ได้
หลายวันก่อนข้ากับหัวซานเหิงซานเขียนจดหมายไปขอให้ประมุขเยี่ยให้ท่านรับเป็นเจ้ายุทธภพเพื่อนำพาเราร่วมมือกับพรรคอีกา ไม่รู้ว่าประมุขเยี่ยมีความคิดอย่างไร
ข้าสนับสนุนประมุขเยี่ยเป็นเจ้ายุทธภพเป็นผู้นำของพวกเราร่วมกันปราบพรรคอีกา
อืม
พูดถึงเรื่องนี้ ข้าก็อยากหารือกับเจ้าสำนักทุกท่านอยู่พอดีเลย เรื่องตำแหน่งเจ้ายุทธภพข้าคิดว่าต้องตั้ง พรรคอีกามารุกราน ทำให้เห็นว่าสำนักในยุทธภพกระจัดกระจายเหมือนเม็ดทรายเพราะยังไงต้องขอบคุณพวกท่าน ที่สนับสนุนข้าให้เป็นเจ้ายุทธภพ แต่ข้า ไม่อาจจะรับได้จริงๆ เจ้ายุทธภพควรมอบให้ผู้มีคุณธรรมมีความสามารถอย่างเช่นไต้ซืออูซินนี้ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง
อามิตาพุทธ การรบของพรรคอีกากับเซาหลินทั้งเซาหลินเสียหายไปมาก นั่นก็แสดงว่า เซาหลินได้ตกต่ำลงทุกวันอาตมาเองก็ไม่อยากจะเป็นเจ้ายุทธภพอะไรนั่นหรอก
เรื่องแต่งตั้งเจ้ายุทธภพทุกท่านไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ ขอให้ประมุขทุกท่านคิดดูให้ดีและถี่ถ้วนด้วย
อ๋อประมุขเยี่ยไม่ว่าคุณธรรมหรือความสามารถก็ล้วนแต่เป็นคนที่โดดเด่น
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าชอลิเฮียงยังอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดก็ได้
ชอลิเฮียงอยู่ไม่เป็นที่เราจะไปหาที่ไหน
ไปเรื่อย
ข้าว่าประมุขเยี่ยนั่นแหละเหมาะสมที่สุด
ใช่นี่หาเจอใช่เลย
บอกเลยหัวคิดไปหาใคร
ตามตลอด
ลิเฮียงนี่เล่ร่อน
อย่าคิดเยอะ
ๆชาวลิวเฮียงอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งยากจะหาตัวได้
หายาก
แต่ว่าถ้าเราแปดสำนักร่วมมือกันจะต้องหาตัวเขาเจอแน่ เจ้าสำนักทุกท่านถ้าได้ข่าวของเขาก็รีบแจ้งโดยด่วนเลยนะ ข้ากับชอลิวเฮียงสนิทชิดเชื้อกันดี
อ๋อ
ถ้าเขาได้เป็นเจ้ายุทธภพข้าย่อมสนับสนุนเต็มที่
อืม
ข้าไม่ค่อยสนิท
เอาละ เรื่องเจ้ายุทธภพก็ตกลงตามนี้ ถ้าหากเจ้าสำนักทุกท่านยังมีตัวเลือกอื่นอีก ก็นำมาปรึกษากันได้
อืม
ไม่ว่าใครได้เป็นเราก็ต้องสนับสนุนกันอย่างเต็มที่
ตัวเลือก
มันจะไม่มี
ตัวเลือกน้อยลงทุกวันตายหมด
อ่ะตอนนี้ ข้าอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง
มีอะไรคะ
คือตัวตนของหน้ากากเหล็ก
อืม
สำนักดาวตกสืบพบความจริงละ
ฮะใครอะใคร
ใครใคร
ใครเหรอ
เป็น
ใคร
ใคร
หน้าเป็นขี้กลาก
อ่ะเป็นใครเหรอ
แล้วเป็นใครเป็นใคร
ใส่หน้าตาเป็น
ใครหน้ากาก
นั่น
ปลา
เหล็กใคร
น่ะสิ
ใครเหรอ
ตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คือ
คือใคร
เทียจุนที่ปลอมตัวเป็นหยางฝานนั่นเอง
ฮะเทียจินเทียจินโอ้โห
เทียจินเทียจินอ่ะ
เขาเองเหรอ
เป็นไปได้ยังไง
เทียจินอ่ะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เทียจินทำไมไปปลอมปลอมทำไม
ปลอมตัวทำไม
โอ
อืม้ ยะ ยะ ยะ
คารวะท่านประมุข
อ่าอูจี จะมองเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ยังไงล่ะ
ท่านประมุขถามเรื่องการแต่งตั้งเจ้ายุทธภพใช่ไหมครับ
เรื่องนั้นนั่นละ
อ๋อข้าน้อยคิดว่าเซาหลินบูตึงกับงอใบไม่ได้อยากให้ตั้งเจ้ายุทธภพนัก
อืม ทั้งสามสำนักใหญ่ เป็นสำนักที่สำคัญมากในยุทธภพพวกเขาไม่อยากให้สำนักอื่นเป็นเจ้ายุทธภพมาอยู่เหนือพวกเขา แต่มันหมดยุคแล้ว ตอนนี้ทั้งสามสำนักไม่ใช่พวกเขาคนเก่าแล้วแต่ว่าดูเหมือนห้าสำนักที่เหลือจะสนับสนุนการตั้งเจ้ายุทธภพของเรา
เออแต่ข้าน้อยคิดว่ากำลังของห้าสำนักยังห่างไกลกับเส้าหลินบูตึงงอใบมากแต่เขาเอาตัวไม่รอดจึงได้ร่วมใจกันมาหนุนเรื่องนี้
อ๋อ เจ้าพูดถูก อ่ะเออจี เจ้าคิดว่าใครเหมาะจะเป็นเจ้ายุทธภพที่สุดกันเหรอ
เรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ย่อมต้องเป็นท่านประมุขแน่
อืม เออ แล้วชอลิ้วเฮียงล่ะ
ชอลิ้วเฮียง
อืม
เอ่อด้วยนิสัยของชอลิ้วเฮียงเขาไม่มีวันรับตำแหน่งเจ้ายุทธภพแน่
ใช่ใช่ถ้าชอลิ้วเฮียงเป็นเจ้ายุทธภพเขาก็ไม่ใช่ชอลิ้วเฮียงแล้วจริงไหม
ครับ
อ๋อ
อ๋อท่านประมุข
อ๋อ
มีเรื่องบางเรื่องที่ข้าน้อยไม่เข้าใจ
ว่ามา
ได้ยินท่านประมุขบอกว่าหน้ากากเหล็กคือเถี่ยจินที่ปลอมเป็นหยางฝาน
อ๋อเรื่องนี้ข้าก็รู้สึกแปลกนะเทียจุนเมื่อก่อนเคยเป็นคนสำนักดาวตก แต่ว่าทำไมตอนนี้ถึงได้กลายเป็นหน้ากากเหล็กของพรรคอีกาไปได้ก็ไม่รู้เจ้าเคยเห็นหยางฝานใช้กระบวนท่าไหม นั่นเป็นกระบวนท่าที่เทียจินใช้เมื่อก่อน เพียงแต่ว่า เรื่องนี้น่ะทำให้ข้าคิดไม่ตกว่า เทียจินกับหยางฝานเขาสองคนกลายเป็นคนเดียวกันไปได้ยังไงกัน
เยอะ เยอะ
เป็นไงบ้าง
เจ้าสำนักทั้งแปดไปที่จวนต้าหมิงหมดรวมถึงเส้าหลินบูตึงและก็งอใบทั้งสามและศิษย์สำนักต่างๆด้วย
อืมถ้าทางพวกมันจะเทกันมาทั้งรังแล้วสินะ
งั้นข้าน้อยจะนำคนไปบุกตีทั้งสามสำนักเลย
บุกโจมตีตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุด แล้วหาเถี่ยจุนที่เขาเศร้าซื่อพบหรือยัง
ยังไม่พบค่ะ บางที เถี่ยจุนอาจจะออกไปจากสำนักเส้าหลินแล้ว
เถี่ยจุนอยู่ในมือชอเลี้ยวเฮียง มันทำให้ข้าไม่สบายใจเลย ท่าทาง เราคงต้องไปจวนต้าหมิงกันสักครั้งแล้ว
ตอนแรกที่ข้าออกแบบมีดเนี่ยคิดค้นจากส่วนประกอบของเส้นเอ็น ดังนั้นมันสามารถเชื่อมเอ็นข้อต่างๆได้ค่ะ
อืม มีดเสือหนุ่มประณีตจริงๆ
แต่หลังจากทำมีดเสร็จ ข้ายังไม่เคยใช้มันช่วยใครมาก่อนเลย
ชูชู เขารู้สึกว่าเจ้าก็มั่นใจ
อืม
เออ หลายวันนี้ถึงจะควบคุมอาการของหยางฝานได้แต่กลัวว่าถ้ายิ่งนานไปอาการเขาจะยิ่งทรุดหนักนะ
ชิหนิง
เจ้าสบายดีไหม
อืม
ส่งหยางฝานมาส่งตัวหยางฝานมาส่งมาส่งมา
ส่งยางฝานมา ส่งตัวอย่างฝานมา ไม่งั้นเราจะถล่มตัวต้าเอง
ตัวหยางฝานมา
ส่งตัวมา
ตัวหยาง
ส่งหยาง
ส่งตัวอย่าง
ฝานมา
ฝาน
ฝานมา
ส่งออกมา
ส่งหยางหยางฝาน
ส่งตัวออกมา ส่งออกมาเดี๋ยวนี้
ส่งมา
หยางฝาน
ทุกท่าน สหายยุทธภพทุกท่าน ทำไมถึงมาเรียกร้องที่โจรต้าหมิงกันแบบนี้ฮะ
แม่ทัพหยางตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้วว่าหน้ากากเหล็กของพระอีกาคือเถื่อจีนที่ปลอมเป็นหยางฝานเขาฆ่าศิษย์ของเราแขนนี้ปล่อยไว้ไม่ได้
ทุกท่านทุกท่าน พวกท่านอย่าได้เชื่อคำใส่ร้ายจากคนเลวสิ
อืมแม่ทัพหยางหยางฝานตอนนี้ไม่ใช่หยางฝานลูกชายของท่านแล้วท่านคงถูกหลอกมารู้เรื่องกันสิเนี่ย
หยางฝานเป็นลูกชายของข้าเขาใช่หยางฝานหรือไม่ข้าย่อมรู้ดีที่สุด ด้วยวรยุทธ์ของเขาไม่มีทางเป็นหน้ากากเหล็กแน่นอน
แม่ทัพหยางปกป้องคนเลวเหรอหรือว่าท่านเกี่ยวข้องอะไรกับพระอีกา
บังอาจ กล้าลบหลู่ขุนนางราชสำนักเหรอ
อืม ทุกท่าน ข้าคนนี้เป็นคนยังไงพวกท่านก็รู้ดี ถ้าหยางฝานมีปัญหาจริงข้าต้องมอบเขาให้ทุกคนแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ ทุกท่านมาเรียกร้องโดยที่ไม่มีหลักฐานแบบนี้ คิดว่าโจรต้าหมิงจะให้ใครมาก่อกวนได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
อาเมตตาพุทธ แม่ทัพหยาง อาตมาเองก็ไม่เชื่อว่าหยางฝานคือหน้ากากเหล็ก แต่ว่าเรื่องจริงหรือเท็จมันก็ต้องมีข้อสรุป นี่สู้แม่ทัพหยางเรียกหยางฝานออกมาก่อนเพื่อให้ทุกคนได้ไต่ถามกันเพื่อให้เขาพ้นจากข้อกล่าวหา
แต่สื่ออูซินไม่ใช่ข้าไม่ส่งมอบคน แต่เพราะหยางฝานไม่ได้อยู่บ้านจริงๆ
ไม่ต้องพูดมากนะ
ส่ง
ส่งหยางฝานมาไม่เชื่อแล้ว
ส่งยาฝาน
ส่งหยางฝานมา
ส่ง
ส่งหยางฝานมา
ยาฝานอยู่ไหนเนี่ย
ชูชู จะรักษาให้เต็มที่เถอะ ถ้าทำสำเร็จได้ก็ดีไป ถ้าไม่สำเร็จ ก็เป็นชะตาของเขา ข้าสะกดจุดเขาแล้วจะไม่มีความรู้สึก จะลงมีดได้เลย
อืม
อืม รักษาให้เต็มที่เถอะข้าจะไปรอข้างนอกมีอะไรก็เรียกนะ
อ๋อคุณหนูเถียนเชิญ ที่ท่านมาครั้งนี้เพราะมีเรื่องให้ข้าช่วยใช่ไหม
อืม
ถ้ามีอะไรให้เราทำเราพี่น้องถึงตาก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
ข้าต้องการตามหาคน
หาคนเหรอ หาใคร
ใช่แล้ว คนคนนี้พวกเจ้าก็เคยเจอหยางฝาน
อ้าวหยางฝานเอ๊ะเขาเป็นอะไรไปเลย
ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไง แต่ว่าข้าเป็นห่วงเขามาก ก็เลยอยากจะขอร้องให้พวกท่านช่วยอีกแรง
โอ้ยไม่มีปัญหาหรอก
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
ชูชูเราทำสำเร็จแล้ว
<laughs> ในที่สุดก็ช่วยชีวิตเฉียจินมาได้
ไม่ เราให้เขาเป็นยางฟานดีกว่า
ทำไมล่ะคะ
เพราะถ้าเราเรียกเขาจนติดปากความลับเรื่องหยางฝานกับเถียจินจะรั่วไหลออกไป ตอนนี้ข้าใช้เข็มฝังที่จุดตันเถียนพลังภายในจะไหลสู่ชีพจรทั่วกายจะได้พลังกลับคืนมาไหมก็อยู่ที่โชคของเขาแล้ว
พี่หยาง
อย่าเข้ามาแล้ว ข้าทนไม่ไหวแล้ว
เจ้าบาดเจ็บหนักมากฉูฉูเพิ่งจะต่อเส้นเอ็นให้ช่วงนี้เจ้าอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวจะดีกว่า
ข้าเพิ่งสู้กับเยี่ยหวนซาน จากนั้นล่ะ
เย่หวนซานตัดเส้นเอ็นเจ้าทั้งตัวถ้าไม่ได้ฉูฉูไปเอามีดเสรินงจากหมู่ตึกเทพสงครามในโลกนี้ก็ไม่มีใครช่วยเจ้าได้อีกแล้ว
ชูชู
ใช่พวกเขาป่ะ
เออเร็วเข้ารีบไปบอกหัวหน้าเร็ว
ได้ได้ไป
อืม ทำไมล่ะ นี่เป็นรางวัลของเจ้า ไม่ต้องการแล้วเหรอ
ข้าไม่ต้องการของพวกนี้มาเชิดชูข้าหรอก เพราะว่า ข้าจะทำให้ดีกว่านั้น
เจ้าจะไปจากสำนักดาวตกเหรอ
ใช่
แล้วเจ้าจะทำอะไร
ข้าคิดจะตั้งสำนักเอง ตั้งชื่อว่าสำนักจอมยุทธฉิน
อืมดี มีความมุ่งมั่น แต่ว่า เจ้าสำนักจอมยุทธฉิน ต้องให้ข้าเป็นนะ
ท่านเป็นเจ้าสำนักเหรอ
ฉินเกอ ในยุทธภพนี้ ฐานะของคนสำคัญมากคนจะยกย่องเจ้า ก็ต้องดูเบื้องหลังของเจ้าด้วย คนหนุนหลังเจ้าก็คือข้าไม่ใช่เหรอ ถ้ามีข้าอยู่ เจ้าจะเติบโตยิ่งใหญ่ แต่ถ้าไม่มีข้า แต่ละก้าวคงจะลำบาก ฉินเกอ ข้าจะทุ่มเทกายใจเพื่อช่วยเจ้า ถ้าเราสองคนร่วมมือกัน จะต้องแซงสำนักดาวตกได้แน่ ทำไม ที่ข้าพูดมา มีอะไรไม่เหมาะเหรอ
เปล่าครับ ท่านประมุข ทั้งหมดที่ท่านพูดมาถูกทุกอย่างเลย
ภารกิจครั้งนี้ล้มเหลวไม่ได้ต้องจับแม่ทัพหยางให้ได้
ค่ะ
ระหว่างต่อสู้อย่าให้มีใครรอดข้าทิ้งให้หมด อย่าให้คนของแปดสำนักรู้ถึงการกระทำของเราเด็ดขาด
ข้าน้อยจะระวังให้มากผู้เจ้าทุกคนตามเข้ามา
เฮ้ย
เอาตัวไปเร็ว
ครับ ครับ
ความองอาจเจ้าของของเจ้าละ ตอนนี้มันหายไปไหนหมดแล้ว ถ้าใครมาเห็นท่านแม่ทัพหยาผู้เกรียงไกร ต้องมาคุกเข่าขอร้องข้าซะแล้ว ถึงจะต้องตายข้าก็ไม่มีวันคุกเข่าให้เจ้าแล้วนะ <laughs> ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าตายง่ายๆหรอก ข้าจะหาสารพัดวิธีเพื่อค่อยๆมาทรมานเจ้าซะ ดีหรือเปล่าล่ะ เป็นคนเปิดเผย แต่สุดท้ายกลับถูกขัง ตระกูลหยางของข้า นี่แต่คนอื่นผิดต่อเรา โดยไม่ยอมผิดต่อผู้อื่น แต่ข้าไม่รู้ว่า ข้าไปผูกความแค้นหนักหนาอะไร ที่ถึงกับทำให้เจ้าแค้นข้าถึงขนาดนี้ ทำไมต้องแค้นข้าขนาดนี้ด้วย ข้าน่ะเครียดแค้นเจ้าที่ชอบวางท่าเป็นสุภาพชนแสนดีเหมือนไม่มีใครเทียบ คุณธรรมตระกูลหยางของเจ้าได้ทำเหมือนไม่มีใครเทียบบารมีของเจ้าได้ แต่รู้เจ้าตอนนี้สิ มันก็แค่ซากสุนัขเท่านั้น <laughs> ข้าตายไม่น่าเสียดาย